สำบายดีหมดทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่นี่กะบ่แม่นแนวอื่นแนวไกลเด้ออันนี้แม่นญาติโยมชาวบ้านห้วยนางลีเฮากำลังพร้อมเพรียงแห่งหน้าสามัคคีกัน ลงมาเทพื้นเดินวัดของวัดห้วยนางลีซึ่งนำพาโดยนายบ้านแนวโฮมและกะทางญาทานใหญ่วัดห้วยนางลีเฮาพร้อมด้วยพ่อแม่ประชาชนอกตนญาติโยมชาวบ้านห้วยนางลีสำหรับโครงการการเทพื้นนี่แหละแม่น ก่อนปีใหม่พ้นที่ญาทานเพิ่นยังให้เทอยู่ตัวหน้าสิมแต่กี้อยู่ตัวหน้าสิมและสิมีกกมักแงวและญาทานเพิ่นปลูกดอกไม้ใส่และเนื่องจากว่าเวลามีบุญใหญ่หรือว่าเวลามีงานทอดต้น และเวลาแห่มาและรถมันแห่บ่ได้ และออกตนญาติโยมแห่ก็แม่นสิแคบๆหน่อยนึงอยู่ทางหน้าสิมและทางญาทานเพิ่นก็เลยเอากกมักแงวนั้นออกแล้วก็เลยเทซีเมนต์ใส่เพื่อว่าเวลามีบุญใหญ่หรือมีงานทอดต้นบัดนี้แหละเวลาแห่มันจึงเป็นทางกว้าง คือที่ครูบาได้เว้าไปโครงการที่พื้นอยู่หน้าสิมของวัดห้วยนางลีเฮาและแม่นก่อนปีใหม่พุ่นคือกับทุกคนเห็นอยู่ทางใน Facebook ที่ทางวัดโพไซวัดห้วยนางลีเฮาเอาลงเจ้าศรัทธาโมทนาแห่ทรายแล้วก็โมทนาปูนประมาณยังอีก สองสาม มื้อนะก็แม่นฮอดปีใหม่และช่วงปีใหม่นั้นก็เลยทางครูบาอาจารย์แน่คาเวียกตอนรับแขกคนมาส่งน้ำพระ แล้วก็ทางอกตนญาติโยมแน่ค่าปีใหม่ไปมัดข้อต่อแขนหลายๆคนก็อาจจะบ่ได้ว่างในช่วงนั้นก็เลยโจะพักปีใหม่แล้วก็วิทย์ปีใหม่มาฮอดวันที่ยี่สิบสองก็คือในมื้อนี้ล่ะก็แม่นเริ่มลงมือเฮ็ด เทพื้นมื้อนี้ทางญาทานเพิ่นก็ออกมาเบิ่งชาวบ้านลูกหลานลงมาเฮ็ดเวียกวัด ขอขอบใจอนุโมทนาบุญนำเมื่อทุกคนที่ได้ร่วมโมทนาทั้งปูนทั้งแห่ทั้งทรายในมื้อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาก็คือเป็นมื้อวันศีลแฮมสิบสี่ค่ำหลังจากวิทย์ปีใหม่นั้นเป็นมื้อใส่บาตรญาตินำกายญาติโยมโดยเฉพาะก็แม่นทางชาวบ้านห้วยนางลีเฮาก็ได้ร่วมกำลังศรัทธาใจกันเป็นเจ้าภาพร่วมโมทนาปูนผู้ละหนึ่งเป๋าผู้ละสองเป๋าและผู้ละสี่เป๋าก็มีสำหรับปูนหนึ่งเป๋าและแม่นตกอยู่ ห้าสิบพันกีบส่วนว่าผู้ใดเห็นคลิปนี้อยากจะเป็นศรัทธาร่วมโมทนาก็แม่นสามารถเป็นได้ ส่วนว่าการเทพื้นอยู่ที่หน้าสิมของวัดห้วยนางลีเฮาและแม่นยังบ่ทันสำเร็จ มื้อนี้ละแม่นเป็นมื้อวันที่ยี่สิบสอง มื้ออื่นละแม่นเป็นมื้อวันที่ยี่สิบสาม และทางชาวบ้านเพิ่นจะสืบต่อ เพราะทางในบ้านเพิ่นได้ตกใส่ให้แต่ละหน่วยแต่ละหน่วยพร้อมเพรียงกันลงมาเทพื้นก็ประมาณยังอีกมื้ออื่นนี่ก็ถือว่าสำเร็จในการเทพื้นก็ตามเคยเด้อผู้ใดได้เห็นคลิปของครูบาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้บุญนำเดียวหมดทุกคน